โอเคครับ สวัสดีครับ ผมอยู่ผม Numusic นะครับ วันนี้ก็จะมีกีตาร์สินค้าเข้ามาใหม่นะครับผมนะของ Beller นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ขนาดไซส์ 41 นิ้วนะครับผมนะฮะ เสียงที่ได้ยินนะครับ เป็นเสียงจากมือถือนะฮะ ไม่ได้ต่ออุปกรณ์ใดๆนะครับ เป็นเสียงจากมือถือสดๆเลยนะครับผมอ่ะ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น AGAC นะครับผมนะขนาด 41 นิ้วนะครับ สินค้าใหม่นะครับ งานไม้มะฮอกกานีนะครับ ราคานะครับผมนะตัวนี้เปิดตัวอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ ไม่ถึง 4,000 ถ้าจะหากีตาร์ดีๆในราคา 3,500 บาทนะครับผมนะผมขอแนะนำตัวนี้นะครับเป็นตัวเลือกนะครับอ่ะไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ นี่ฮะงานไม้ทั้งตัวนะครับ ลองฟังเสียงครับ ไป อันนี้เสียงเป็นเสียงจากมือถือนะครับ สดๆนะครับมาดูว่า ไม้มันจะดีหรือเปล่านะครับ ลองดูฮะ ฟังไม่มีเหตุผล ใจ เรา โอ้โห อันนี้แค่จากมือถือนะครับ ต้องมาฟังของจริงนะฮะ ของจริงที่เสียงใสนะฮะ แล้วก็ไม้เปิด นะครับ สว่างมากนะครับ เสียงใสแล้วก็มีย่านเบสนะครับ อันนี้คือใช้มือดีดนะครับ นิ้วดีดนะ ถ้าเป็นปิ๊กก็จะอยากให้ใสนะครับ ก็ได้เลยนะครับ นี่ครับเล่นสบาย โอเค ขอฝากด้วยนะครับผมนะกับร้านNumusicนะครับผมนะฮะกับกีตาร์สินค้าเข้ามาใหม่นะครับของยี่ห้อ Beller นะครับผมนะงานไม้มอฮอกนะครับสินค้าของใหม่นะครับราคา 3,500 บาทนะครับลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมปัก ลิงก์ด้านล่างให้นะครับผมนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ